ค่ะการทำงานของวันนี้นะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการที่ กินข้าวเช้าค่ะ วันนี้นะคะ กินเป็นแบบว่าไก่ย่างน้ำจิ้มมะขามอร่อยมากนะคะ กินที่บ้านนะคะ ซื้อแถวๆสายสี่ทุกคนอร่อยมากค่ะ แล้วก็ออกมานะคะ ออกมาออฟฟิศค่ะ มาเคลียร์งานปริ้นงานนะคะ ประมาณถึงออฟฟิศประมาณ 11 โมงนี่แหละ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเพิ่งออกจากออฟฟิศมานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงละ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมีไปส่งไปรษณีย์ค่ะที่เดอะสตรีทนะคะ แล้วก็นั่งทำงานเคลียร์งานที่ร้านกาแฟนะคะ น่าจะ Holy Coffee เพราะว่า เหมือนแบบ โกโก้อร่อย เดี๋ยวลองดูค่ะว่าจะนั่งไหนนะคะ ก็เป็นการทำงานในหนึ่งวันของอาชีพตัวแทนค่ะทุกคน คือของเราเนี่ยจะไม่ต้อง เข้าออฟฟิศเนาะ เพราะมันเป็นงานอิสระ แล้วก็มันเป็นงานแบบ คล้ายๆฟรีแลนซ์แหละ แต่ว่าเราจะเรียกฟรีแลนซ์ก็ไม่ได้ เพราะว่าเราอ่ะเป็นเจ้าของกิจการ ฉะนั้นเนี่ยการทำงานต่างๆอะค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับที่เราทำงานออฟฟิศแหละ ถ้าเราสร้างวินัยให้ตนเองเนาะ ก็เหมือนมาทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราเป็นเจ้าของกิจการเองแหละ เหมือนเราแบบ ทำแต่ไม่ได้ทำเพื่อบริษัท ของคนอื่น อันนี้เราทำเพื่อตัวเอง ยิ่งเราทุ่มเทมีวินัยหรือทำมากเท่าไหร่อะค่ะ มันก็จะได้รับผลตอบแทนมากเท่านั้นน่ะ มันเหมือนแบบเหนื่อยแต่ว่ามันคุ้ม มันเลยไม่แปลกเลยค่ะ ที่หลายๆคนแบบตัวแทนหลายๆท่านอะจะขยันมากเลยแบบทำยอดทำยอดค่ะ เพราะว่ายิ่งเราทำเท่าไหร่อะค่ะ มันคือสิ่งที่เราได้เท่านั้นเลยค่ะ ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะคะ ถ้าหลายๆคนแบบยังกำลังมองหาว่าจะทำอะไรดีอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนนะคะอาชีพนี้มันอาจจะเป็นอาชีพที่หลายๆคนแบบกลัวปิดใจ เพราะว่าเวลาเราไปเล่าเรื่องประกันหรือพูดประกันให้ใครอ่ะให้ใครฟังอ่ะ ทุกคนก็จะปิดตาปิดใจปิดหูหูดับ ตาบอดเพราะว่า มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันต้องจ่ายเงินออกค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เนาะการที่เราซื้อประกันสักเล่มนึงอะค่ะ เราไม่ได้จ่ายเงินออกนะคะ แต่มันคือการเก็บเงิน มันคือการเก็บเงินที่สำคัญก็คือเหมือนการโยกเงินนะคะจากกระเป๋าซ้ายของเรานี่แหละมาไว้กระเป๋าขวา จากระบบธนาคารสู่ระบบประกัน ที่สำคัญก็คือมันมีความคุ้มครองชีวิตให้ด้วย ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นโชคร้ายเนาะเราไม่ได้ประมาทหรอกแต่คนอื่นเนี่ยประมาทตุ้มมาชนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็หมายความว่าเราอะจะมีมูลค่า ลมหายใจของเราเนี่ยที่ทิ้งไว้ให้กับคนข้างหลังเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถตั้งได้เลย500,000 ล้านหนึ่ง5 ล้าน10 ล้านแล้วแต่เลย ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรเงินที่เราเข้าไปสู่ระบบประกันนะคะแลกความการแลกความคุ้มค่าเนาะอย่างเช่น 3,000 แลก100,000อย่างเงี้ยทุกคนเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรวันนี้ถ้าเรามีเงินสดลดราคามาขายอะค่ะ มันคือแบบนี้แหละ มันคือการที่เราได้100,000แต่เราซื้อแค่ 3,000 บาทอย่างเงี้ยทุกคนมันคุ้มครองมูลค่าความสามารถของเราเนาะคุ้มครองความสามารถของเราว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยเราหาเงินเข้าบ้านเลี้ยงดูครอบครัวได้ปีละล้าน ถูกต้องไหมแต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราไม่ได้กลับบ้านเลยอ่ะแต่ปีละล้านอ่ะ ที่บ้านได้อย่างเงี้ยโดยใช้เม็ดเงินน้อยๆหลักพันอย่างเงี้ยแลกความคุ้มครองหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละเขาถึงต้องทำประกันใช่คนดังๆหรือว่านักธุรกิจรวยๆอะค่ะหรือว่าคนมีชื่อเสียงมากมายอะค่ะเขายิ่งให้ความสำคัญกับเรื่องของประกันมากเลยนะเพราะว่ามันคือการคุ้มครองค่าความสามารถของเขายิ่งเขาเก่งเท่าไหร่อะทุกคนยิ่งเขายิ่งต้องทำประกันเลยฉะนั้นแบบตอนนี้ค่ะมันกำลังเป็นเทรนด์เนาะประกันเนี่ยกำลังมาเลยตั้งแต่มีโควิดทุกคนก็วิ่งหาประกันเพราะว่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบสูงขึ้นทุกวันเนาะ มันเป็นที่น่าแปลกมากเลยเนาะมันไม่ได้มีองค์กรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันสูงของโรงพยาบาลเลยอะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีประกันยังกลัวเลยว่าซื้อประกันไปแล้วมันจะมีส่วนต่างเท่าไหร่ยิ่งคนไม่ได้ทำอ่ะยิ่งกลัวโรงพยาบาลเลยไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าโอ้โหเหยียบทีนี้จ่ายหลายพันหลายหมื่นหลายแสนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แบบทุกคนอะถ้าไม่ได้วางแผนไม่ได้เก็บตังค์ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราป่วยมาทีอะบางคนต้องแบบเอาเงินเก็บมาจ่ายบางคนไม่มีเงินเก็บก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยถามว่าใครๆก็รักชีวิตของตัวเองใช่ไหมคะเอาจริงๆนะถ้าเราป่วยมาจริงๆอะเราก็อยากรักษานะถ้าเรามีแบบค่ารักษาดีๆแบบสักก้อนนึงอะทำไมจะไม่เอาใช่ไหมคะอย่างณปัจจุบันเนี้ยค่ะ ของที่บริษัทขายนะคะก็จะมีตัวประกันมะเร็งอะทุกคนคือ ประกันมะเร็งเนี่ยนะจะเป็นตัวที่เบี้ยแบบหลักร้อยต่อปีเลยนะยิ่งคนอายุน้อยๆอะแต่ค่ารักษาวงเงิน1 ล้านต่อปี ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเจ็บ แบบตรวจเจอปุ๊บอะก็คือเคลมได้หมดเลยทั้ง OPD IPD แล้วก็คุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงกระทั่งสมมติรักษาหายแล้วอะ มันต้องมีการติดตาม follow up ทุกคนเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันแค่สงบเนาะเขาจะมีการ follow up ทุก 6 เดือน 1 ปี 3 ปี 5 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้างบวงเงินของเรายังไม่หมดอ่ะเราก็ยังใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องนะตัวนี้ดีมากเลยอะค่ะมันเป็นอยากให้ทุกคนมีติดไว้ติดตัวทุกคนเลยเพราะว่าโรคมะเร็งอ่ะเป็นโรคที่มันมีทุกบ้านจริงๆอะนะคะนี่ก็พูดแบบ <laughs> มายืดเยื้อมากเลยเนาะยาวมากค่ะตอนนี้ก็คือกำลังขับรถนะคะไปเดอะสตรีทค่ะเป็นการทำงานของเราในวันนี้นะคะแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมีไปกินข้าวกับ ที่บ้านนะคะครอบครัว กินปิ้งย่างทุกคน ค่ะแล้วก็เป็นการทำงาน1วันนะคะถ้าใครแบบว่าอยากจะมาลองลิ้มรสอาชีพตัวแทนค่ะอาจทำเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้นะทุกคนเอาเวลาว่างว่างๆค่ะมาทำเพราะว่าสมัยนี้คือทำออนไล น์ได้ หรือจะ meeting ผ่านซูมหรือจะนัดเจอแบบร้านกาแฟคือมันเอาเวลาว่างๆอย่างเงี้ยค่ะมาทำได้แต่เวลาว่างของเราเนี่ยเราสามารถแบบแลกมาเป็นแบบ เงินได้ค่ะเป็นเงินเพราะว่ามันได้ค่าคอมที่สำคัญเนี่ยอาชีพตัวแทนเนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดนะคิดว่าได้แค่ค่าคอมอย่างเดียวจริงๆมันจะมีเงินส่วนอื่นๆอีกถ้าใครสนใจโครงสร้างรายได้ของตัวแทนนะคะก็สามารถที่จะติดต่อทักมาพูดคุยกันได้นะคะผ่านซูมผ่านอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะใช้เวลาไม่นาน15นาทีเองค่ะแล้วก็จะได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างรายได้ของตัวแทนนะซึ่งแต่ละบริษัทก็ไม่เหมือนกันอีกฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแบบโอกาสดีๆนะคะที่เราสามารถแบบหยิบจับได้เพราะว่าอาชีพนี้มันไม่ต้องลงทุนเรื่องเงินทุกคนแต่ที่สำคัญคือต้องลงทุนเวลากับแรงของเรานี่แหละไม่ต้องเอาอะไรมาแลกเลยเอาความสามารถของเราเอาเวลาของเราเนี่ยมาแลกแค่นั้นเอง เป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนเงินเลยทุกคนแต่ว่าทุกคน ต้องมั่นใจนะว่าเราเป็นคนที่เรียนรู้ได้ทำได้ทำได้แน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะก็ฝากไว้นะคะไปแล้ว